รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ ดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูเลย ออปชั่นแน่นๆ กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเอง ออปชั่นล้นๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้ม เครื่องไม่มีสั่น ไม่มีสถาน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน ออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆเลยนะ ใครสนใจค่ะเราใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยออปชั่นล้น ห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถเข้าใหม่สวยๆ ทรงสปอร์ตมานำเสนอได้ชมกันอีกหนึ่งคัน คันนี้สภาพสวยๆ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ กับ Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้ารถมือเดียวสภาพสวยๆเลย เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลย ใครสนใจหารถใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะ รายได้สองเท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ทางร้านนะคะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ สภาพสวยๆดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งขอไข่ทอถุง สามหกห้าสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โคมไฟขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลย เรื่องโครงสร้างเราการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน สภาพสวยๆพร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียม กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ เขาจะมีปุ่มให้เราสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะ โดยที่เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ รถก็ยังทำการล็อกปกติอยู่นะลูกค้า เรื่องระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้แบบเต็มๆนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะ ลูกค้ารีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะ ภายในคันนี้คุมโทนสีดำนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน ออปชั่นให้มาแบบแน่นๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ มีกล้อง blind spot ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตรงกระจกด้านซ้ายนะ เวลาที่เราตีไฟเลี้ยวด้านซ้าย ก็จะมีกล้องโชว์มาให้เราด้วยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย เลขไมล์เนี่ยเดิมๆนะลูกค้า ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น รถมือเดียวสภาพสวย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้จอ Android นะคะ ติดตั้งให้จากโรงงาน Air Auto นะคะ ลูกค้า ตัวกล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แสดงผลที่หน้าจอนี้เลยนะ แล้วก็ตัวกล้องด้านข้างนะคะ นี่ตรงกระจกด้านซ้ายนะ ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า เบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ภายในเนี่ยมาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ กับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆด้วย เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้านี่เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีหนังหลุดล่อนเนี่ยไม่มีเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของรถก็เดิมๆ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้ ถ้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ บอดี้เดิมๆเลยลูกค้าขาสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ นี่มีเห็นชัดเจนนะ เรื่องโครงสร้างเราการันตีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ สวยๆ พร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ต่างจังหวัดนะคะ ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วย ใครสนใจรีบติดต่อ รีบทักรีบโทรมาหานัดได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของรถนะคะ ลูกค้าตัวไฟเนี่ยดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดนะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลย ใครสนใจห้ามพลาดนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆกันเลย มีถาดท้ายแถมมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะ ฝาท้ายด้านหลังก็เดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าเกรด A แน่นอนใครสนใจห้ามพลาดคานด้านในตรงๆ ไม่มีรอยโครอยชน รอยคดรอยงอไม่มีเลยนะคะบอดี้เดิมๆนะลูกค้าสภาพสวยๆเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานได้ยาวๆใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูนะกับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเลย เลขเครื่องเลขถังตรงเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขบเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันลูกค้าค่ะ สภาพสวยรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ กระจกเดิมทุกบานโลโก้ Honda มีเห็นชัดเจน กุญแจสำรองมีมาให้ครบ ออปชั่นล้นๆเลยนะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้ยินดีให้คำปรึกษา เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ แน่นๆ นะลูกค้าไม่มีสั่นไม่มีสถาน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ part อะไหล่เนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลย เลขเครื่องเดิมๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆ เม็ดอาร์ตเดิมซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีซ่อมนะคะ ไฟหน้าก็เดิมโลโก้มีเห็นชัดเจนสติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ ลูกค้า รับรองว่าได้ไปใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนสภาพสวยๆนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตแก้มไม่มีเขียบเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ ซีลตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนรูน็อตกลมๆเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยมากคันนี้รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจนะคะ มองหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่นัดแนะนำคันนี้ไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูนะคะ ลูกค้าช่วงล่างแน่นๆ ออปชั่นล้นๆเลยกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แปดหมื่นหนึ่งพัน โล รถมือเดียวสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า ราคาค่าตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าได้ไปใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ